ไอ้เงินไปทองเอ๊ะ ร้านมันทำได้ไงวะ ไปวันนี้ข้าวต้ม
เอางี้กันไหนจะจบแล้วไหนจะไปแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยงกระเต๊กกันแล้วกันเนี่ย เขาก็เลยโอเคกันสองคนเขาก็ไป
แล้วที่ผ่านๆมานี่ไปเลี้ยงหลายคนไหมยัง
หลายครับ
รุ่นเลยหลายรุ่นหลายรุ่นเลยไหม
หลายคน
หลายรุ่นละ
ถ้าจบไปอยู่ก็เรียนอยู่แถวสระบุรีบ้างลพบุรีบ้างอะไรเงี้ย
อะไรพอจบไปก็ลุงก็พาไปเลี้ยงอย่างเงี้ย
ครับ ครับมันเป็นการผูกพันสนุกสนานกันไปครับ ยามแก่ตัวไปเด็กนี่เลยไม่ลืมเราครับ
ใจดีมากค่ะแล้วลุงก็ชอบพูดคือทุกครั้งที่ขึ้นวินนะคะก็จะคุยกันตลอดลุงก็จะถามว่าวันนี้เป็นยังไงแบบเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเมาส์กันคุยกันตลอด
คนงานที่นะเขาบอกว่าจะน้องจะพา เด็กเรียนไหนไปเลี้ยงสเต็กบอกไม่รู้สายจะเป็นพวกสายเปย์อะไรไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเป็นเสียชัดบอกไม่ใช่บอกไม่ใช่หรอก ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ใครเปล่าผมยังไม่ได้ดูโทรศัพท์อะไรเลยจนน้องมีคนหนึ่งเขาที่ผมก็เคยพาไปเลี้ยงสเต็กเขาก็ ส่งตัวนี้ให้ดูไอ้ TikTok อ่ะทีนี้มันไปรับน้องอีกคนนึงพอดีมันชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ดังเนี่ยบอกออกข่าวเอ้าข่าวแล้วผมก็ใจไม่ดีว่าไปทางไม่ดีไปเราไปทำอะไรว่าแกพาใครไปเลี้ยงสเต็ก บอก บอกก็หลายรุ่นหรือว่าลูกใครพอดีบอกไอ้ไหนดูนี้ดูในที่ไอ้ฝันส่งมาหน่อย พอดีบอกว่าตะนนจริงๆอ่ะว่า
แล้วปกติเนี่ยลุงรับน้องแตมประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ไปรับไปส่งอยู่ประจำตั้งแต่อายุน้องเรียนอยู่ชั้นไหน
ครับครับ ประมาณม.2 ครับตอนนั้นก็จะมีเพื่อนเขาคนนึงแล้วก็ เขาไปอยู่พระบาทไปเรียนอยู่ท่าหลวง
แล้วรับไปรับส่งกลับบ้านเนี่ย
ครับ
บ้านอยู่ไกลจากนี่ผมไหม
เนี่ยไงออกไปเนี่ยคุ้งเนี่ยครับ
ประมาณกี่กิโล
วันคุ้ง2 กิโล
2 กิโล
ครับ
กี่ปีเป็นเวลากี่ปีครับลุง
ก็ มันตั้งแต่ม.2 อ่ะจนจะเขาไปเรียนมหาลัยที่ ราชภัฏอะไรทาง คลอง 6อะครับ5 ปีครับ
รู้สึกดีใจไหมที่น้องเขายังคิดถึง
ครับก็ดีใจบางทีเขามีคลิปนึงเขาก็เคย คุยผมก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายแบบถ่ายรถแบบบอกลุงคิดถึงหนูไหมพวกหนูไหมบอกเออคิดถึงเขาไปอยู่ไหนอะไรเงี้ยผมก็ไป เขาถ่ายอยู่ข้างหลังผมก็ไปเลยเล่นนั่นอะไรครับ
ก็ไม่ได้เอะใจแล้วเราถ่ายแล้ว
ผมก็คุยไปบอกคิดถึงพวกหนูไหม
ก็ขอบคุณลุงค่ะที่ เวลาอย่างดึกๆอะค่ะที่ประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยค่ะคือวินก็ช่วงตอนนั้นก็เหมือนจะไม่มีวินแล้วแต่ว่า หนูก็โทรหาลุงแล้วลุงก็ออกมารับอะไรเงี้ยค่ะคือมัน ค่ะก็ขอบคุณลุงตรงนั้นด้วยแล้วก็ ลุงเป็นคนใจดีมากจริงๆ